กราบสวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิป EP สุดท้ายของปีนี้ของพวกเราแล้วนะครับ ปีหน้าน่าจะได้ไปโรงเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของพวกเราก็ขออวยพรปีใหม่ปีนี้ ปีหน้าของพวกเรานะครับ ขอให้พวกเรานะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับคราวนี้ไปเข้าสู่เนื้อหาของพวกเรากันได้นะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะเจอก็คือเรื่องของการบวกลบของทศนิยมนะครับ การบวกลบครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยน่าจะชอบมากที่สุดของวิชาคณิตศาสตร์ของพวกเรา แต่มันจะแตกต่างกับการบวกลบปกติยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เพราะเป็นการบวกลบของทศนิยมถูกไหมครับ มาดูพร้อมกันครับ การบวกลบของทศนิยมครูบอกว่าอะไรครับ ข้อที่1ครูบอกว่าวางหลักให้ตรงกัน ยกตัวอย่างเช่น หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลัก10ตรงกับหลัก10หลักส่วน10ตรงกับหลักส่วน10หลักส่วนร้อยตรงกับหลักส่วนร้อยอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ วางหลักให้ตรงกัน ต่อไปข้อที่2บอกว่าอะไรครับ วางจุดให้ตรงกัน ตัวเลขมีอยู่2ตัวเลขเอามาบวกหรือเอามาลบกัน พยายามทำให้จุดมันตรงกันนะครับ คราวนี้มาดูงานของพวกเรานะครับ งานของพวกเรานะครับ จะเป็นในหน้า32กับหน้า34มันจะมีการบวกกับการลบถูกไหมครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำในหน้า32นะครับ หน้า32ตรงนี้จะเป็นของการบวก แต่ครูจะ อธิบายสัก2ข้อนะครับ เอาเป็นข้อที่1กับข้อที่5นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่ามันแตกต่างกับการ บวกลบปกติของพวกเรายังไงนะครับ มันจะยากกว่าขนาดไหน หรือว่ามันจะง่ายนิดเดียวเองมาดูพร้อมกันครับ เรื่องของทศนิยม ก่อนที่พวกเราจะไปบวกไปลบกันนะครับครูอยากให้พวกเรามองตรงนี้ก่อนนะครับ ทศนิยมของพวกเราให้ดูว่ามันมีทศนิยมตำแหน่งที่มันเท่ากันแล้วหรืออย่างยกตัวอย่างเช่น 15.7 ตัวนี้มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งครับ มันก็คือมี1ตำแหน่ง โอเคนะครับ มี1ตำแหน่งก็คือตัวเลขหลังจุดมีกี่ตัวก็คือตัวนั้น อันนี้คือทศนิยม1ตำแหน่ง โอเคนะครับ ต่อไป 9.8 ตัวนี้ล่ะ มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งครับ หลังจุดมีอยู่กี่ตัวครับ 1ตัวแสดงว่าเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ถ้าทศนิยมตำแหน่งเท่ากันแล้ว อันนี้คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปอะไรเขา โอเคนะครับ ต่อไปให้เราวิเคราะห์พร้อมกันครับว่าการบวกของทศนิยมเนี่ย การบวกกันสามารถสลับที่กันได้ โอเคไหมครับ ดังนั้นเราจะอยากเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ทำกันได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราชอบ เอาตัวเลขที่มันมากขึ้นก่อนถูกไหมครับ ก็คือ เราจะมองว่าตัวเลขตัวไหนมากกว่าเราจะเอาตัวนั้นขึ้นก่อนถูกไหมครับ ดังนั้นครูขอเอาตามรูปแบบที่พวกเราเรียนกันไป นั่นก็คือครูจะเอา 15.7 ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ ครูวาง 15.7 ไว้ข้างบนถูกไหมครับ คราวนี้มาดูกันต่อครับ 9.8 9 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรครูถามก่อนครับ 9 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย แสดงว่า 9 ตัวนี้ต้องไปตรงกับเลขอะไรครับ ก็คือตรงกับเลข 5 เพราะ 5 ก็อยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน ดังนั้นครูก็วางเลข 9 อยู่ตรงนี้ เห็นไหม แล้วครูก็บอกว่าจุดจะต้องตรงกัน จุดจะต้องตรงกัน โอเคไหมครับ ดังนั้นครูก็ต้องทำการจุดให้ตรงกัน จุด 8 แล้ว 2 ตัวนี้ทำการบวกกันแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการบวกนะครับของทศนิยมจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะครับมาดูวิธีการบวกพร้อมกันครับ7บวก8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ15นั่นเองก็ใส่5ทด1แบบปกติของพวกเราโอเคนะครับ ต่อไป9บวก5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ9บวก5มีค่าเท่ากับ14ทดอีก1เป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ15นั่นเอง โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวขอแก้นิดหนึ่งเดี๋ยวมองตัวเลขครูผิดอีก อันนี้เป็น15นะครับต่อไป1บวกอีกทด1เป็นเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเองและสุดท้ายอย่าลืมเลยนะครับจุดเขามีเสมอเห็นไหมครับแล้วตอนจบเราก็ต้องวางจุดให้ตรงกันก็คือมีจุดด้วยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ25จุดอะไรครับ 25.5 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมไม่ยากนะ ตอนตอบก็ตอบให้ครูเป็นเลขไทยแค่นั้นเองครับ 25.5 แค่นั้นเองครับต่อไปครูบอกแล้วจะช่วยอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวมาดูข้อนี้นะครับข้อที่5ข้อที่5จะเริ่มมีความยากขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ครูบอกไปแล้วว่าก่อนที่เราจะไปบวกลบทศนิยมพยายามดูก่อนว่าทศนิยมตำแหน่งเราเท่ากันแล้วหรือยังตัวนี้หลังจุดมีอยู่3ตัวแสดงว่าตัวนี้มีทศนิยมอยู่3ตำแหน่ง อยู่นะครับ ต่อไป เลขตัวนี้หลังจุดมีอยู่1ตัวคือทศนิยม1ตำแหน่ง ลักษณะแบบนี้คือทศนิยมตำแหน่งยังไม่เท่ากันถูกไหมครับพยายามทำเลขให้ทศนิยมตำแหน่งเท่ากันให้โดยดูจากตัวมากตัวมากก็คือ3ตำแหน่งถูกไหมครับตัวน้อยคือ1ตำแหน่งครูก็จะเปลี่ยนจาก ตัวน้อยนะครับให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งเหมือนกันครูก็เลยเติม0ด้านหลังไป2ตัวเพื่อเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเหมือนกันเห็นไหมครับจำได้ไหมครับคราวนี้ทศนิยมตัวนี้มี3ตำแหน่ง ตัวนี้ก็มี3ตำแหน่ง ถ้าทศนิยมตำแหน่งเท่ากันแล้วให้พวกเราบวกกันแบบปกติของพวกเรา มาดูพร้อมกันครับ ด้านบนครูก็ใส่เลข เดิมนะครับ ครูขอใส่จากด้านหลังก่อนนะครับเพราะ พวกเราจะได้วางช่องได้ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมจุดให้เขาด้วยต่อไปตัวที่อยู่ด้านล่างครูบอกไปแล้วว่าจุดต้องตรงกันหลักต้องตรงกันถูกไหมครับ ลองสังเกตครับ2ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรครับ2ตัวนี้อยู่ในหลัก ส่วน10ถูกไหม2ตัวนี้ก็เลยต้องตรงกับเลข9ตัวนี้นั่นเองครูก็เลยเอา2ตัวนี้วางให้ตรงกันเห็นไหมครับและที่เหลือก็คือวางเลขให้ตรงกันแค่นั้นเองครับต่อไป2ตัวนี้ทำการบวกกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ มาคิดพร้อมกันครับ8บวก0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือมีค่าเท่ากับ8นั่นเองต่อไป9บวก0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ9นั่นเองต่อไป9บวก2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ11นั่นเองและสุดท้าย4บวกอีกทด1บวกอีก0เป็นเท่าไหร่ครับก็คือเท่ากับ5นั่นเองและสุดท้ายอย่าลืมครับจุดให้ตรงกันเสมอเห็นไหมครับครูก็จะวาง จุดอีกจุดหนึ่งแค่นั้นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้น เห็นครับสรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับก็คือ 5.198 แค่นั้นเองครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมกรณีที่ทศนิยมของพวกเราตำแหน่งไม่เท่ากันพยายามทำทศนิยมให้ตำแหน่งเท่ากันก่อนโดยดูจากตัวมากแล้วก็เพิ่มศูนย์ด้านหลังแค่นั้นเองครับส่วนข้อ2ใหญ่ตรงนี้จะเป็นการมองแล้วตอบมองแล้วตอบเลยหรือบางคนอาจจะใช้กระดาษทดในการเขียนก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ให้แสดงก็คือคิดแล้วคำตอบมาใส่อะไรแบบนี้โอเคนะครับ ต่อไป จะเป็นเรื่องของการลบของพวกเราแล้วนะครับลบของทศนิยมเหมือนกับการบวกเลยแต่เป็นการลบกันสลับที่กันไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นโจทย์ขึ้นต้นตัวไหนเราต้องเอาตัวนั้นขึ้นก่อนโอเคไหมครับคราวนี้ครูขอช่วยแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับเอาเป็นข้อที่4นะครับ ครูขอช่วยแค่ข้อเดียวเท่านั้นเป็นข้อที่4อันนี้ในหน้านี้ครูจะบอกเลยข้อที่ยากที่สุดคือข้อ6คนชอบผิดกันเยอะอยากให้พวกเราลองไปคิดกันดูครับลองสังเกตด้วยนะ ครูบอกไปแล้วว่าการบวกลบทศนิยมพยายามทำให้ทศนิยมตำแหน่งมันเท่ากันก่อนมาดูพร้อมกันครับ ข้อที่4มาดูตัวเลขทีละตัวครับตัวทางซ้ายมือ 9.4 ตัวนี้มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งครับก็คือ1ตำแหน่ง เห็นไหมครับเพราะหลังจุดเขามีอยู่1ตัวอันนี้คือ1ตำแหน่งต่อไปนะครับ 6.75 ตัวนี้มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งครับ หลังจุดมีอยู่2ตัวเขาเรียกว่าทศนิยม2ตำแหน่ง2ตัวนี้ทศนิยมตำแหน่งเท่ากันแล้วหรือยังครับ ฝั่งซ้ายมี1ฝั่งขวามี2ครูบอกไปแล้วให้มองตัวมากดังนั้นครูก็จะเปลี่ยนทุกตัวให้เป็น2ตำแหน่งโอเคนะครับดังนั้นตัวนี้ยังเป็น1ตำแหน่งอยู่ครูทำไงดีครับก็เติมเลขอะไรไปข้างหลังครับเติมเลข0ไปข้างหลังแค่นั้นเอง เติมเลข0ไปข้างหลังนะ โอเคนะครับไปกันต่อครับคราวนี้ครูบอกไปแล้วการลบกันไม่สามารถสลับที่กันได้ดังนั้นครูต้องเอาตัวที่อยู่ด้านบนก็คือ 9.40 เท่านั้นนะครับครูขอเขียนจากด้านหลังก่อนนะครูจะได้วางตัวเลขได้ ถูกช่องโอเคนะครับและอย่าลืมจุดนะครับเห็นไหมตอนแรกโจทย์จาก 9.4 ครูเปลี่ยนเขาเป็น 9.40 เห็นไหมครับเพื่อครูให้มีทศนิยมตำแหน่งมันเท่ากันต่อไป ลบครับ เราก็สังเกตครับ เอามองสักตัวเลขหนึ่งก็ได้ครูมองเลข6ตัวนี้6ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรครับหลักหน่วยก็แสดงว่า6ตัวนี้จะต้องตรงกับเลขอะไรครับก็คือเลข9นั่นเอง ครูก็วาง 6.75 เห็นไหมครับ2ตัวนี้ทำการลบกันแบบปกติที่พวกเราเคยลบกัน เดี๋ยวมาคิดพร้อมกันครับ0ลบ5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ0ลบ5ไม่ได้ครูไปยืม4ตัวนี้ตัวนี้เหลือ3 0เวียนเป็น10นั่นเอง10ลบ5มีค่าเท่ากับ5นะครับต่อไป3ลบ7ไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นครูก็ทำการไปยืม9ตัวนี้เหลือ8 3เปลี่ยนเป็น13ถูกไหมครับ13ลบ7มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือมีค่าเท่ากับ6นั่นเองและ8ลบ6มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ2นั่นเองและสุดท้ายอย่าลืมอะไรครับจุดที่เดิมให้มันตรงกันเห็นไหมสังเกตดีๆนะจุดจะตรงกันเสมอเลยโอเคไหมครับ และทำการขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยครับ สรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ 2.65 เรียบร้อยแล้วครับ ในหน้านี้ก็ให้เราทำทั้งหน้าเหมือนกันนะครับสรุปงานของพวกเราก็คือให้ทำหน้า32แล้วก็หน้า34โดยทำทั้งหน้าหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆของคุณครูนะครับก็ ฝากให้พวกเราทำกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรที่สงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามครูได้นะครับ